สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่มารับชมกันในวันนี้นะครับทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่า วันนี้เรากลับมาพบกันกับทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของเรา พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องของเราสามารถติดต่อสอบถามได้ครับเบอร์โทร 0983739227 หรือจะเป็น ID Line ก็ 0983739227 นะครับเรามีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนก็สามารถโอนเข้ามาได้เลยเราดูกันไปเรื่อยชมกันไปเรื่อยนะฮะมีหลากหลายรายการนำมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่ เราไปชมรายการแรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ รายการแรกพี่ดูนะฮะโอ้โหเนื้อแตกลายงาเก่าๆใบหน้าสามเหลี่ยมเกตทะลุซุ้มเส้นครอบซุ้มโค้งมนสวยงามเนื้อแกร่งๆครับรายการนี้เนื้อแกร่งมากๆพี่แตกลายงาร่องซอกแขนเห็นชัดเจนเลยนะพี่นะเราไปซูมเนื้อใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับนี่ครับความแจ่มความสวยงามมากๆพี่นะรายการนี้ปิดบอกปิดได้นะครับแตกลายงาเก่าๆเดิมๆองค์จริงสวยงามมากพี่รายการนี้ ครับรายการแรกแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ สวยงามพี่สวยงามเลยทีเดียวครับรายการนี้ดูด้านข้างนะฮะรอยยุบรอยย่นรอยหดตัวเก่าๆด้านหลังแตกลายงาเห็นชัดเจนขอพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบสามารถทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาร่วมแบ่งปันกันได้ครับผมขอ300บาทรายการแรกปิดบอกปิดเลยนะครับรายการนี้นะฮะ300 บาท ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่2นะพี่นะ รายการที่2สำหรับสายสมเด็จนะฮะไม่ควรพลาดแต่ละรายการพี่มีหลากหลายรายการมากๆพี่นะค่อยๆดูค่อยๆชมกันไปพี่สวยๆแบบนี้เลยพี่นะเนื้อแก่งๆนะฮะมีความ มันๆสวยๆแบบนี้เลยพี่โอ้โหเนื้อสวยงามมากพี่รายการนี้นี่ศึกๆแบบนี้นะพี่นะ ครับเป็นศึกเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูค่าความเก่าความแก่งแล้วเราซูมกันในระดับหนึ่งพี่สนใจพี่ทักมาเบอร์โทรด้านหน้าเลยนะครับเบอร์โทรด้านหน้า นะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านทุกรายการสวยพี่รายการนี้ท่านใดปิดบอกปิดนะฮะปิด สวยงามมากๆพี่รายการนี้สวยเลย นะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอรายการนี้เอา300บาทพี่300บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับรายการที่2ไปชมกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่3พี่ รายการที่3ดูครับใบหน้านะฮะเกศนะฮะเนื้อหามวลสารนี่เม็ดแดงเม็ดดำนะฮะต่างๆครับดูเนื้อเก่าๆแก่งๆมีความเก่าความแก่งสวยงามเดิมๆแบบนี้เลยพี่ พิมพ์ทรงสวยงามชัดเจนพี่นะฮะมวลสารเนื้อหาเนี่ยพี่ดูครับ เราซูมให้เห็นชัดๆเลยนะพี่นะจะได้ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาปิดแบ่งปันกันได้มีหลายรายการ ขอให้พี่ท่านใดที่ชื่นชอบก็ นะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเบาๆพี่นะ รายการของผมนะฮะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเบาๆเลยนะครับรายการแต่ละรายการ สวยๆทุกรายการพี่ปิดบอกปิดครับรายการนี้เป็นรายการที่3ขอ300บาทเบาๆแบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมของเรานะพี่นะ ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่4เลยนะครับรายการที่4เกตโยนะพี่นะ ดูครับสวยงามมากๆพี่รายการนี้ พิมพ์ทรงสวยงามชัดเจนพี่ดูครับ เส้นขอบซุ้มพี่นะฮะเนื้อหามวลสารมีความเก่าความแก่งนะฮะท่านใดที่ชื่นชอบสามารถโทรกันเข้ามาปิดบอกปิดนะฮะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านทุกรายการแน่นอนพี่นะเป็นพิมพ์สวยงามมากๆพี่รายการนี้ดูครับด้านข้างมีความเก่าความแก่งนะฮะชัดเจนนะพี่นะเนื้อเก่าๆเนื้อเก่งๆแต่ละรายการนะท่านใดสนใจก็โทรมาได้พี่ทักกันเข้ามาปิดแบ่งปันกันได้ผมขอรายการนี้เอา300 บาทพี่300 บาทปิดบอกปิดนะครับรายการที่4ไปชมกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่5รายการที่5พี่ดูนะฮะใบหน้ากลมเกศทะลุซุ้มเนื้อเก่าๆเนื้อแห้งๆนะพี่นะเนื้อแห้งแตก เก่าๆแบบนี้เลยพี่เนื้อแห้งแกะเลยพี่นะ ดูครับนี่ฮะดูใบหน้าดูนะฮะเกศทะลุซุ้มเนื้อเก่ามวลสารเพียบ มวลสารเพียบเลยครับกรวดหินดินหยกนะฮะ ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาได้นะพี่นะเปลือกหอยต่างๆพี่ นะดูครับเนื้อแห้งเนี่ยพี่นะร่องซอกแขนอกนูน ร่องลึกนะด้านข้างโอ้โหแห้งๆคราบต่างๆด้านหลังนะครับดูครับ นะรอยยุบรอยย่นรอยหดตัวพี่นะกรวดหินดินหยกพี่ทักกันเข้ามาปิด บอกปิดได้นะพี่นะผมขอแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเบาๆพี่รายการนี้ สวยๆแบบนี้ขอ300 บาทพี่เป็นรายการที่5นะครับรายการที่5ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่6เลยนะฮะถูกอกถูกใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้พี่เป็นรายการดูครับพิมพ์ฐานแซมสวยๆแบบนี้เลยพี่เนื้อเก่าๆ พิมพ์ทรงเก่าๆท่านใดสนใจพี่โทรมาทักมาแบ่งปันกันได้พี่นะดูเนื้อโอ้โหเนื้อเก่าๆนะซูมส่องกันให้เห็นแบบชัดๆช้าๆเลยนะพี่นะ ดูกันไปเรื่อยๆเผื่อโดนอกโดนใจรายการไหนพี่จะได้ทักกันเข้ามาปิดบอกปิดนะพี่นะเรามีหลากหลายรายการนำมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆทุกท่าน ขอ300 บาทเป็นรายการที่6นะพี่นะ รายการที่6ปิดบอกปิดครับสวย นะรายการนี้ ไปชมกันต่อรายการต่อไปเป็นรายการที่7นะครับรายการที่7นะ ดูครับใบหน้านะฮะรูปไข่เกศทะลุซุ้มเนื้อเก่าๆคราบความเก่าความแก่งเพียบเลยพี่รายการนี้ เดี๋ยวไปซูมไปส่องดูใกล้ๆพี่นะดูครับเป็นขุยแบบนี้เลยพี่นะมีความเก่าความแก่งมวลสารเนื้อหาสวยงามชัดเจนพี่ สวยงามเลยทีเดียวครับคราบความเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ธรรมชาติมากๆพี่ เนื้อนี่โอ้โห จับตัวกันแบบ หลาย ปีดีหลักนะพี่นะดูหูดูนี่ ด้านหลัง สวยครับสวยเป็นอีกหนึ่งเนื้อหามวลสารสวยๆแบบนี้เลยพี่ผมขอแบ่งปันพี่ๆเลยนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่7ขอ300 บาทพี่300 บาทพี่ทักมาได้พี่ปิดบอกปิดนะครับรายการนี้ มาดูกันต่อรายการต่อไปเป็นรายการที่8เลยนะครับรายการที่8เนี่ยพี่โอ้โหเนื้อแกร่ง ใบหน้ากลมนะฮะเกรดสวยๆแบบนี้เลยครับเนื้อนี่โอ้โหแก่งพิมพ์ทรงสวยงามเนื้อเก่าๆสวยงามพี่สวยงามพี่นะครับรายการนี้ โอ้โหรายการที่8เนี่ยยิ่งซูมดูยิ่งสวยพี่ยิ่งซูมดูยิ่งสวยความแก่งและความเก่า ดูคราบความเก่าและความแก่งนะฮะ ร่องซอกแขนเก่าๆเดิมๆ พิมพ์ทรงนี่ชัดเจนเลยนะครับมวลสารเนื้อหานี่ใช่เลยพี่ นะแตกรายงาเก่าๆด้านข้างพี่ด้านข้างโอ้โหสวยๆแบบนี้นะพี่นะด้านหลังเนี่ยแตกรายงา เก่าๆแบบนี้พี่ปิดบอกปิดครับผมขอ300บาทนะพี่นะ300บาททักกันเข้ามาได้ครับรายการที่8แบ่งปันพี่ๆทุกท่านขอ300บาท ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่9นะพี่นะรายการที่9กลับมาเป็นเหรียญนะฮะเหรียญหล่อพี่ เหรียญหล่อปี22นะฮะหลวงพ่อ ดูนะฮะหลวงปู่ดูวัดสแกเป็นพรมสี่หน้านะพี่นะเป็นพรมสี่หน้า นะพระเหนือพรมรอทองเหลืองสวยๆแบบนี้เลยครับคาบเบ้านะฮะ ขาวๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะพรมสี่หน้ารอสวยๆเลยเดิมๆแบบนี้เลยพี่สภาพใช้ได้เลยต่อโค้ดนะฮะโบผูกนะพี่นะ นี่ครับด้านหลังก็เป็นพรมนะฮะ ดูครับเป็นพรมนี่พี่โอ้โหสวยงามมากๆพี่ผมบอกได้เลยนะฮะ สวยพี่รายการนี้2หน้าแล้วก็4หน้านะพี่นะพรม4หน้า หน้า หลังด้านหน้าด้านหน้าด้านหลังนะพี่นะแบ่งปันกันไปผมขอ500บาทพี่รายการนี้ปิดบอกปิดเลยครับหลวงปู่ดูวัดสแกปี22ไปกันต่อครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่10นะพี่นะรายการที่10พระสมเด็จนะพี่นะพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะพี่นะ นี่สวยๆแบบนี้เลยเนื้อเก่าๆสมเด็จพิมพ์คะแนน ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามานะแบ่งปันกันไปพี่นะ รายการนี้ ด้านหลังเป็น หลังสมเด็จโตนะพี่นะ แบ่งปันกันไปพี่รายการนี้นะพี่นะผมขอแบ่งปันอยู่ที่ เอา300บาทพี่300บาทนะพี่นะแบ่งปันกันไปรายการที่10ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่11เลยครับรายการที่11หลวงพ่อท่านนุ้ยนะฮะอายุ78นะครับ ดูครับสวยงามมากหลวงพ่อท่านนุ้ย โอ้โหเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยพี่นะ เป็นทองแดงกะไหล่ทองพี่ทองแดงกะไหล่ทองห่วงเชื่อมสวยๆเดิมๆนะฮะห่วงเชื่อมเก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะเหรียญออกแนวเก่าๆนี่พี่ดูกรอบนะฮะกรอบ นี่ครับกรอบของ นะเหรียญนี้นะพี่นะ เห็นชัดเจนพี่ เส้นต้องพอพานนะชัดเจนพี่นะ ดูขอบ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมห่วงเชื่อมแบบนี้นะพี่นะ ทักกันเข้ามาได้โทรกันเข้ามาได้ครับด้านหลังนะพี่นะเป็น เสือพี่สวยๆแบบนี้บล็อกแตกสวยๆเดิมๆหลวงพ่อท่านหนุ่ยปิดบอกปิดครับผมขอรายการนี้นะพี่นะ ผมแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเอา500บาทพี่500บาทพี่ทักมาปิดแบ่งปันกันได้พี่นะหลวงพ่อท่านหนุ่ย2479พี่ปิดบอกปิดครับรายการที่11พี่ขอ500บาท ไปชมกันต่อครับรายการต่อไปนะฮะเป็นรายการที่12รายการที่12รายการนี้พี่นะโอ้โหเหรียญสวยพี่นะเหรียญเก่า เห็นแบบนี้นะพี่นะเหรียญเก่าดูออกเลยพี่เป็นเหรียญ หล่อนางกวักนะฮะ นี่ครับหลังยัน หลวงพ่อคงนะพี่นะ หลังยันหลวงพ่อคงพี่วัดบางกระพร้อมนะพี่นะโอ้โหดูครับ เหรียญหล่อเก่าๆนะ สวยงามมากพี่รายการนี้เป็นนางกวักพี่นะ ดูเนื้อเหรียญพี่โอ้โหสวยๆแบบนี้องค์จริงสวยงามมากพี่นะ แบ่งปันกันไปพี่หล่อเก่าๆแบบนี้เอา600บาทพี่600บาทพี่ทักมาได้พี่หลวงพ่อคงนะพี่นะปิดบอกปิดเลยครับรายการนี้นะพี่นะผมขอ600บาทไปกันต่อครับรายการต่อไปพี่ รายการต่อไปเป็นรายการที่13รายการที่13นะพี่นะเป็น นะฮะ สวยๆเลยครับหลวงปู่ทิมพี่หลวงปู่ทิม นะสวยงามมากนะยาแดงพี่รายาแดงนะฮะน้ำเงิน สวยๆแบบนี้เลยครับ8รอบนะฮะดูโค้ดพี่โอ้โหเหรียญนะฮะโค้ดนี่พี่นะนี่ สวยงามพี่สวยงามเลยทีเดียวครับรายการนี้ หลวงปู่ทิมดูครับดูขอบข้างสวยๆแบบนี้เลยพี่นะทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับต่อโค้ดทะลุเลยนะฮะดูด้านหลังนะมีโค้ดด้วยนะพี่นี่โอ้โห2อันขนาด นะนี่ โค้ดสารที่ระลึกนะฮะฉลองอายุ ครบ8รอบนะคมลึกมากพี่นะพระภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยอง นี่ครับ ปี18กรรมการเห็นชัดเจนเอาแบ่งปันกันไปขอ600บาทพี่รายการนี้ปิดบอกปิดพี่ ปิดบอกปิดเลยครับรายการที่13ไปกันต่อครับรายการที่14รายการที่14นะฮะใบหน้ากลมไข่สวยๆแบบนี้เป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มเส้นครอบซุ้มนะฮะสวยๆแบบนี้เนื้อหามวลสารเราไปซูมไปส่องกันดูใกล้ๆนะพี่นะโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยครับดูครับมีค่าความเก่าความแก่งเนื้อหามวลสารสวยงามชัดเจนขอพี่ๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะฮะสำหรับสายสมเด็จก็โทรมาทักมาปิดแบ่งปันกันได้นะครับแต่ละรายการแต่ละเนื้อหา สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ ครับสวยงามมากด้านหลังนะฮะองค์นี้รายการนี้สวยงามครับรายการที่14ขอ300บาทขอพี่ท่านใดสนใจทักมาโทรมาปิดแบ่งปันกันได้นะครับรายการที่14ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่15รายการที่15ใบหน้านะฮะสวยๆแบบนี้เป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มเส้นครอบซุ้มโค้งมนสวยงามนะฮะเราค่อยๆชมกันไปนะครับเนื้อหามวลสารแตกเก่าแบบนี้นะพี่นะ ร่องซอกแขนเนี่ยพี่เห็นชัดเจนนะพิมพ์ชัดเจนสวยพี่บอกได้เลยว่าพิมพ์สวยรอยยุบรอยย่นรอยหดตัว นะสวยงามพี่รายการนี้เป็นอีกหนึ่งรายการเลยพี่บอกได้เลยนะครับสวยงาม นะดูครับด้านข้าง นะด้านหลังพี่ มีความเก่าความแก่งแตกเก่าๆนะฮะรายการนี้พี่สวยๆแบบนี้แตกรายงานเก่าๆครับผมขอรายการนี้นะพี่นะรายการที่15เอา300บาทพี่พิมพ์ทรงสวยงามเลยทีเดียวครับไปกันต่อรายการต่อไปเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6ดูครับใบหน้านะฮะโอ้ ดูนะพี่นะเนื้อหามวลสารพี่ค่อยๆดูค่อยๆชมกันไปนี่ขึ้น นะมีปากขึ้นแบบ มวลสาร ต่างๆพี่ดูนะฮะผิว พรรณนะฮะ แบบนี้เลยพี่นะนำมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับได้มาแบบนี้เลยพี่นะ ดูครับเนื้อนี่แกร่ง เนื้อแกร่งนะพี่นะเนื้อแกร่งใช้ได้พี่นะ ด้านหลัง เม็ดมวลสารมีความแกร่งในตัวพี่แบ่งปันกันไปผมขอ300บาทพี่รายการนี้ปิดบอกปิดครับรายการที่16นะพี่นะขอ300บาทไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่17ชอบใจรายการไหนโทรมาได้พี่นะแบ่งปันพี่ๆท่านทุกรายการจัดส่งให้พี่ทุกท่านไม่เกิน3วันเกิน3วันยังไงพี่ทักกันเข้ามาโทรเข้ามาอีกรอบนะพี่นะเดี๋ยวเราทำการเช็คให้พี่นะถึงไหนอะไรไงประมาณไงเดี๋ยวก็ตอบกับพี่ๆทุกท่านนะครับดูครับเม็ดมวลสารเนื้อหาสวยงามชัดเจนใบหน้านะฮะเกต นะพิมพ์ทรงนี่พี่เห็นชัดเจนเลยครับท่านใดชอบใจรายการไหนปิดบอกปิดเลยนะพี่นะ ปิดบอกปิดได้พี่นะเราซูมเราส่องกันได้เห็นช้าชัดๆเลย ด้านหลังเนี่ยแตกรายงานเก่าๆเนี่ยฮะสวยงามพี่สวยงามครับแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับรายการนี้ผมขอ300บาทนะพี่นะ300บาทท่านใดยังไม่มีนะพี่นะทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาแบ่งปันกันได้ครับรายการนี้ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่18ดูครับ18ดูเนื้อเก่าๆดูคราบความเก่า สวยๆเส้นครอบซุ้มนะฮะเกตนี่พี่ ใบหน้านะฮะดูครับนูน สวยงามมากเลยนะฮะแตกรายงาเก่าๆสวยๆเก่งๆเป็นอีกหนึ่งรายการเนื้อหานะพี่นะ ทักกันเข้ามาได้พี่โทรเข้ามาแบ่งปันกันนะพี่นะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านทุกรายการครับ นะใส่ตลับนะฮะเรียบร้อยพี่ พร้อมใช้งาน ครับเนื้อสวยพี่มวลสารเพียบ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะผมขอ300บาทพี่300บาทรายการที่18พี่รายการที่18ไปกันต่อครับรายการต่อไปพี่ รายการต่อไปเป็นรายการที่19พี่ ดูครับใบหน้าสวยงาม นะเส้นครอบซุ้มมวลสารเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามชัดเจนขอซูมขอส่องให้พี่ๆเห็นชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะพี่นะ สวยงามพี่สวยงามเลยทีเดียวครับรายการนี้นะพี่นะปิดบอบปิดครับท่านใดสนใจพี่ทักมาโทรมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะพี่นะรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆเลย เอา300บาทพี่300บาทนะพี่นะ300บาทสวยงาม เป็นอีกหนึ่งรายการที่สวยงามมากๆรายการนี้ปิดบอบปิดเลยพี่รายการที่19ผมขอ300บาทสวยงามมากๆพี่ ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่20นะพี่รายการนี้ดูครับ สวยงามผมบอกได้เลยว่าสวยงาม เนื้อลงรักเก่าๆนะคราบรักเก่าเห็นชัดเจนพี่นะ ยางไม้สวยๆแบบนี้นะดูใบหน้ากลมเกตทะลุซุ้มเส้นครอบซุ้มนะ เนื้อเหลืองๆรักเก่าๆ โอ้โหสวยงามพี่นะขอพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาชมนะพี่นะทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาปิดแบ่งปันกันได้พี่ นะดูครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเนี่ยพี่ดูรักนี่โอ้โหดูคราบเกาะติดนะ ธรรมชาติสวยๆเดิมๆแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเบาๆพี่ผมขอเบาๆนะพี่นะผมเอา300บาทพี่ลงรักแบบนี้นะพี่นะสวยงามพี่ผมบอกได้เลยว่าสวยงามรักเก่าสวยแบบนี้นะพิมพ์ทรงสวยงามชัดเจน รายการที่20เอา300เท่านั้นพี่ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่21รายการที่21นะฮะใบหน้าสามเหลี่ยมนะฮะเนื้อพิมพ์ผิวนะฮะดูครับขอบล้มๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะมีความแก่งความเก่าเนื้อแตกรายงาเก่าๆแบบนี้นะฮะมวลสารนี้เราก็เห็นกันชัดนะพี่นะ เป็นฝนๆแบบนี้นะพี่นะดูครับโอ้โหสวยงามแตกรายงาเก่าๆใบหน้ามวลสารเห็นชัดเจน เนี่ยครับ นะเราชอบมวลสารเราชอบเนื้อหา นะพิมพ์ทรง โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาปิดแบ่งปันกันได้พี่แต่ละรายการแต่ละเนื้อหานะพี่นะ ดูครับสวยๆแบบนี้มีความเก่าความเก่ง แบ่งปันกันไปพี่รายการนี้รายการที่21ผมขอ300บาทนะพี่นะ300บาทพี่โทรมาทักมาได้เลยครับเราแบ่งปันพี่ๆทุกท่านทุกรายการไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่22รายการที่22นะพี่นะเนื้อเก่าๆนะใบหน้านะฮะลีลีสวยๆเส้นครอบซุ้มโค้งมนสวยงามองค์ท่านสวยงามชัดเจนนี่ครับเราส่องกันแบบนี้เลยพี่นะเห็นสวยงาม มากๆนะเดี๋ยวให้ดูเนื้อครับ นี่เลยครับเนื้อหามวลสารเก่าๆมีคราบความเก่าความแก่ง นะครับคราบดำๆสวยๆแบบนี้เลยครับนำมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านทุกรายการปิดบอบปิดนะพี่นะปิดบอบปิดครับโทรมาทักมาแบ่งปันได้ดูครับมวลสารเนื้อหา โอ้โหสวยงามพี่สวยนะพี่นะองค์จริงสวยงามมากๆดูด้านข้าง เนี่ยด้านหลัง เนี่ยครับมวลสารต่างๆคราบความเก่าความแก่พี่ทักกันมาได้รายนี้ปิดบอบปิดครับเป็นรายการที่20นะขอ300เท่านั้นพี่300บาทแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่23 23นี่เป็นเหรียญพระพุทธนะพี่นะเหรียญพระพุทธนะผมได้มาแบบเก่าๆเลยพี่นะเปิดถ้ำสำนักสงฆ์นะพี่นะวัดถ้ำสาริกาพี่นะโพธารามราชบุรีพี่นะเป็น นะฮะนี่พี่ดูครับสวยงามมากเทวดานะฮะขนาบข้างเลยนะพี่นะดูวงเดือนพี่ชัดเจนนะเป็นพระพุทธนั่งบัวพี่นะโอ้โหสวยงามมากๆนะ เป็นที่ระลึก นะเปิดถ้ำสาริกา โพธารามพี่นะดูครับ ด้านหลังนะพี่นะหลังแบบ ตัวเก่าแบบนี้เลยพี่ปิดบอบปิดครับรายการนี้นะได้มาแบบนี้เลยพี่สวยงามพี่นะรายการนี้ ผมขอแบ่งปันพี่วิวท่านผมขอ500บาทพี่500บาทปิดบอบปิดครับรายการที่23ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่24รายการที่24เป็นหลวงพ่อธรรมจักรนะฮะวัดธรรมมูลพี่รายการนี้เป็นเหรียญเก่าจังหวัดชัยนาทพี่ห่วงเชื่อมเก่าๆทองแดงลมดำสวยงามชัดเจนมีจานเก่าๆแบบนี้เลยพี่นะโอ้โหสวยงามพี่หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะพี่นะโอ้โห ท่านใดปิดบอบปิดครับรายการนี้นะพี่นะเหรียญเก่าสวยแบบนี้เลยพี่ท่านใดยังไม่มีนะพี่นะ เกจิเก่งนะพี่นะเกจิ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับรายการนี้ ดูครับด้านหลังนะฮะดู สวยๆแบบนี้เลยผมขอ600บาทพี่หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับจังหวัดชัยนาทปิดบอกปิดนะครับรายการนี้นะพี่นะรายการที่ 24ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่25รายการที่25พี่เป็นเหรียญนะฮะคอน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะฮะประมาณปี 2505พี่รายการนี้นะพี่นะ สวยพี่นะคอน้ำเต้ารายการนี้ดูเส้นนะฮะตรง นี่เลยพี่นะริมซ้ายนะพี่นะเป็นเส้นนะฮะขีด สวยงามมากๆพี่นะตรงไหล่นะรากยาวเห็นชัดเจน เหรียญน้ำเต้า คอน้ำเต้าพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่นะเป็นทองแดงกระไหร่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะ นี่ขอบด้านข้างสวยๆแบบนี้นะพี่นะด้านหลังอักขระนี่คมชัดมากพี่คมชัดมากๆเลยนะพี่นะอักขระคมชัดทุกตัวพี่ดูด้านหลังพี่นะ เจาะหูในตัวพี่แบ่งปันพี่ๆท่านผมขอ500บาทพี่500บาทพี่ทักกันเข้ามาปิดแบ่งปันกันได้นะพี่นะท่านใดชอบใจรายการนี้นะพี่ปี05คอน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะฮะปิดบอกปิด ไปกันต่อครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่26นะพี่นะ26นะ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะฮะหลวงพ่อเงินวัดดอนยะหอมนะพี่นะโอ้โหดูครับเหรียญนะฮะโอ้ห่วงเชื่อมเก่าๆเลยพี่รายการนี้นะฮะ นี่ฮะดูครับดวงตาคมมากๆพี่จมูกริมฝีปากนะฮะร่อง จมูกพี่นะเห็นชัดเจนพี่ดูครับเป็นเหรียญเสมาเก่าๆคมมากดวงตาท่านมองนะฮะเราอยู่พี่ดูนะฮะ กระหนกต่างๆดูครับคมชัดมากๆพี่เหรียญรายการนี้นะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะรายการนี้ปิดบ่อปิดครับวัดดอน ยายหอมนะพี่นะ ดูครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยครับหลังยันนะฮะยันนี่สวยคมชัดมากพี่เป็นทองแดงกะไรทองแบ่งปันกันไปพี่ผมขอ600บาทพี่รายการนี้ปิดบ่อปิดเลยพี่ ปิดบ่อปิดนะพี่นะเบาๆพี่สวยพี่นะรายการนี้กระหนกเนี่ยสวยงามดวงตาเห็นชัดเจนซูมส่องกันชัดๆเลยนะพี่นะไปกันต่อครับรายการต่อไป รายการต่อไปเป็นรายการที่27นะครับเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อเพชรนะฮะ เหรียญหยดน้ำนะฮะหลวงพ่อเพชร นะครับสวยๆแบบนี้เลยครับวัดท่าหลวงพี่โอ้โหสวยงามมากๆพี่นะ สวยงามเลยทีเดียวครับรายการนี้ฮะ หล่อเก่าๆสวยฮะโอ้โห สวยงามพี่มาไม่ค่อยได้เจอพี่ไม่ค่อยได้เจอนะกับทีลึกๆนะ ด้านหลังนี่พี่โอ้ สวยงามเลยพี่นะเหลืองๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ หล่อเก่าๆหลวงพ่อเพชรนะพี่นะ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะพี่นะจังหวัดพิจิตรพิมพ์หยดน้ำพี่ปิดบอปิดเอา รายการนี้ขอ700บาทพี่700บาทนะทักกันเข้ามาแบ่งปันกันได้พี่นะรายการนี้ ไปกันต่อครับรายการต่อไปเป็นรายการที่28นะฮะเป็นพิมพ์ เส้นได้ ก้านเหมือนหัวไม่ฉีดนะฮะยาวทะลุถึงซุ้ม เส้นครอบซุ้มนะฮะ นะสวยๆแบบนี้มีคราบความเก่าความแก่งนะฮะสวยงามนะวงแขนนะฮะเส้นเล็กๆนะฮะดูเส้น เล็กมากพี่นะเนื้อสวยงามมากๆพี่รายการนี้ดูครับขึ้นแคลไซต์ต่างๆดูคราบความเก่านะด้านข้างเม็ดมวลสารนี่เห็นชัดเจนนะพี่ ปิดบอบปิดเลยครับด้านหลังมีความแก่งความเก่ามวลสารนะฮะเม็ดพระธาตุต่างๆ พี่ทักกันเข้ามาปอบปิดครับรายการนี้ผมขอ300บาทพี่300บาทสวยงามมากๆพี่รายการที่28นะพี่นะ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับสำหรับวันนี้เรามีเพียง28รายการนำมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยครับท่านใดสนใจรายการไหนทักกันเข้ามาปิดแบ่งปันกันได้นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะฮะร่วมแบ่งปันกันมาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับเราจะนำเนื้อหาดีๆมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะพี่นะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใน EP หน้าสวัสดีครับ